สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวเราคือเพื่อนกันนะครับผมวันนี้ผมหยิบยกคำถามของ FC นะคือมี FC คนหนึ่งที่คอมเมนต์ไว้นะครับผมเรื่องการเลี้ยงหมูนะเขาคอมเมนต์ไว้ว่าอะไรเดี๋ยวค่อยมาสอบถามคุณตานะครับคุณตาวิเชียรสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตาสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับเช่นกัน
สุขภาพเป็นไงครับตา
แข็งแรง
แข็งแรงดี
แข็งแรงจนตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วโอ้ วัวลูกไอเขามีสวนได้สวนใหม่แล้วเขาก็เอาวัวไปปล่อยในสวน
ลูกชาย
ลูกชาย
ครับผมเอาไปทั้งหมดเลย
ก็ไล่ไปหมดเลย
ทั้งหมดกี่ตัวครับตา
ประมาณ20นี่แหละ
คุณตาเอาไปอยู่นู่นหมดเลย
หมดเลย
ครับผม
ก็ให้ลูกแหละ
ครับก็คือที่เลี้ยงมาทั้งหมดนี่ก็เพื่อลูกนั่นแหละ
ก็เลี้ยงให้ลูกเลยจะเอาไปไหน
ครับผม
แต่นี่เวลาเขามีงานมีการเขาก็ไม่ได้มาดู
ครับ
แต่เนี่ยเรื่องของเรื่องตามันก็แก่แล้ว งานก็เยอะแต่นี่ตาพอดีตอนนั้นเลี้ยงหมูไว้2แม่ไง
ครับผม
ก็ออกลูกตาก็เก็บทำแม่พันธุ์ก็ดูนี่โอ้77ปีนี้แล้ว
ครับผมจะ 80แล้วอ่ะ
เนี่ย ก็ สิงหาเนี่ยวันที่ 1อ่ะตาครบ77
ครับ สิงหาวันที่ 1
เฮ้ย เริ่มต้น77มัน
จะเกิดเดือนสิงหาใช่ไหม
วันที่1สิงหา
นี่จำวันเกิดคุณตาไว้
76แล้วก็ เนี่ย1สิงหาขึ้น 77ก็เนี่ยลูกหมูดูสมบูรณ์จน
ครับ ครับผม
มันมีที่จังหวัดแพร่ที่ว่าเขาจะมาอ่ะแต่
ครับ
ไม่มาตาก็ไม่ได้เสียใจหรอกตาขุนเองนี่แหละ
ครับ
แต่เคยคุยกันไว้ ตาไม่ได้บันทึกเบอร์เขาไว้หรอก
ไม่ได้บันทึกเบอร์เขาไว้ด้วยนะคุณตาวิเชียร
พวกตาไม่ได้สนใจอ่ะเอาก็เอาไม่เอาขายแต่ในบ้านเราก็ไม่มีหมูจะขายแล้ว เนี่ยลูกหมูก็ถ้าจะขายเยอะแยะ
ครับ
พอดีเขาพูดไว้ตาก็ไว้เขา10 ตัวตัวเมีย
ครับผม
แต่นี่เผอิญเขาไม่มากันนี่ถ้ามาตาก็ไม่ให้ลูกหมูไปหรอกตัวเล็กอ่ะ
สัญญากันวันไหนครับ
เนี่ยประมาณวันที่10 เดือนนี้
เอาวันที่ 10จะถึงนี้รอดู
แต่ถ้าโทรมาตาบอกว่าถ้ามาเอาแต่ตัวใหญ่ได้ไหมแต่ตัวเล็กด้วยไม่ได้
เผื่อท่านเข้ามาฟังนะครับผม
มันตัวเล็กมันไหนนั่นน่ะ
ฝากโทรกลับมาหาคุณตาด้วยเพราะคุณตาจำเบอร์ไม่ได้ <laughs> ครับผม
มันหนาวตัวเล็กอ่ะตากลัวมันตาย
อ๋ออากาศมันหนาวช่วงนี้
ก็ที่นู้นน่านก็คงหนาวแหละ
หนาวจัดแหละ
สองถ้าตัวใหญ่มันอยู่ได้แล้ว
ครับผม
ถ้าตัวใหญ่ก็ได้ประมาณ15ตัว
เมื่อกี้มีคนมาซื้อไก่ด้วย
ไก่ก็มีซื้อหมูก็ซื้อ
นี่
หมูก็ขายถ้าขายก็ได้ทุกวันเลยเนี่ยลูกหมูน้อยอ่ะ
ไก่ขายไปกี่ตัวครับตาเมื่อเช้า
ขายไก่2ตัว
2ตัวได้เท่าไหร่ครับ
1,000 บาท
โอ้ยพันกว่า2ตัวอยู่ได้แล้วครับผม1,800
1,800 เดี๋ยวขอโทษรับโทรศัพท์
ครับ ย้ายมาอีกมุมหนึ่งนะครับโอ้โหดูลูกหมูเต็มเลยครับ
ฮะ ตอนนี้ อันนี้มันเป็นหมูขุนแล้ว
เป็นหมูขุน
แต่ตาจะแบ่งทำแม่พันธุ์ด้วย
ครับโอ้โหตรงนี้กี่ตัวครับตาเนี่ย
5 มั่ง
15นะครับผมอยู่ในคอกเดียว
ตัวแคบแคบแคบ
แกก็เลี้ยงแบบง่ายๆของแกจริงๆนะ
ก็เนี่ยใครก็เลี้ยงได้เหมือนตาเนี่ยแต่ถามว่า
ครับ ครับผม
มันโตเร็วไหม
อืม
มันโตแต่ตาทุนอาหารไม่ค่อยถึงว่าตาจะสมอาหารเองก็จริงแต่ว่าหนึ่งพวกปลาป่นก็ไม่ค่อยพอกากถั่วเหลืองก็ไม่ค่อยพอ
อืม ครับผม
ตาก็ซื้อทยอยทยอยแล้วก็บดข้าวเปลือกให้มันกินเองไม่ได้ซื้ออาหารเขาหรอก
ครับถึงจะหมูเยอะแต่ว่ากลิ่นน้อยมาก
ก็ไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
ครับผม
ขาดได้ก็นี่ก็กินดีดีชัย
ครับ
ก็เนี่ยไม่ทุกคนมาดูของตาเขาก็จะว่าไม่เหม็น
อืม
เขากลับไปเขาก็สั่งซื้อเลย
ครับผม
นั่น
นี่ครับ คือตาแกใช้มานานแล้วนะครับผมแล้วก็
ก็ใช้มา 3-4 ปี 5 ปีแล้ว
ครับผม
ตั้งแต่เลี้ยงวัว
อืม
เมื่อกี้ก็ FC จากโคราชเห็นไหม
ครับผม
ได้ยินไหม
ครับ
กำลัง
เพิ่งโทรมาเลย
ถ่าย โทรมา
ครับผม
ลูกวัวไม่สบาย
เป็นลำปี
ลำปี
ครับผม
ตาก็บอกว่าไม่มีปัญหาหรอก
ครับผม ตอนตาซื้อกินดีมีชัยเขาเป็นลำปีใช่ไหมตอนนั้น
ลำปีเนี่ยตอนแรกตาไม่รู้ไป ไม่รู้จักไอ้กินดีมีชัยหรอก
ครับ
ตาฉีดยาวัวจนเหนื่อยอ่ะ
ครับผม
ฉีดเหนื่อยแล้วตาไปนอนดูโทรทัศน์
ครับ
ก็เห็นช่อง40-50เขาโฆษณา
จำแม่นเลยนะ
เอาก็เล่นลิเก
ครับผม
แต่นี้ตาก็เลยซื้อมาก็ใช้ตลอดตอนนี้ ตาจนจำเบอร์คล่องพระใครโทรมาขอเบอร์ตาก็พูดได้เลย
ตาผมถามตาอย่างเงี้ยผมไม่เคยถามตาเนาะ ตากำลังดูอะไรอยู่บอกว่าดูช่องลิเกดูลิเกอยู่บ่
ไม่ใช่
<laughs>
ก็ดูไอ้เขาโฆษณาไอ้กินดีมีชัยนี่แหละ
อ๋อ
ไม่ได้ดูลิเก
ครับผม
แต่ว่าเขาเล่นลิเกด้วยเขาก็ประกาศโฆษณาขายกินดีมีชัยอ่ะ
อ๋อครับ
ไม่ได้ดูลิเก
ครับผมถ้าถามตาหน่อยนอกเรื่องหน่อยเด้อชอบลิเกไหมชอบดูลิเกไหม
ไม่ชอบหรอกตา แม้แต่หนังลิเกไม่ก็ชอบหรอก มีสมัยหนุ่มๆอ่ะไปกรุงเทพอ่ะชอบดูหนังไอ้เฉลิมกรุงอ่ะนะ
ครับ
ก็โอ้ ดูก็ดีไปแหละ
อืมงั้นผมถามตาอย่างงี้งานอดิเรกที่ตาแบบชอบตามทีวีตามอะไรเงี้ยตาดูอะไรตาชอบอะไรแนวแบบไหน
ไม่ค่อยดูอะไร
ไม่ค่อยดูอะไรด้วยใช่ไหม
ดูข่าวก็จนตาถอดสายโทรศัพท์
โทรทัศน์
โทรทัศน์ทิ้ง
ครับผม
เพราะถ้าจะไปดูใหม่ก็ต้องไปเสียบนู่นเสียบนี่พอจะได้เนาะ
คือทำให้มันยุ่งยากเข้าไว้
ก็ปรา ถ้าไปเปิดเลยดูเลยเดี๋ยวตาวนไปก็เปิดแล้ว
อืม
เปิดเสียบปลั๊กหมดสวิตช์ก็เห็นแล้ว
คือตัดพฤติกรรมตัวเองเลย
แต่นี่ ไม่เอา
ครับผมเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง
ไม่ ถอดสายออก ไอ้จานถอดออก
อืม
เพราะถ้าดูแล้วมันเสียเวลาเพราะ ไอ้ข่าว หนึ่งข่าวบ้านเมืองเอ่ยข่าววู้
แปลว่าเคยนั่งดูนาน
ถ้าดูมันก็คุยแล้วดูมันจะถึงเวลามันจะคุยต่อเราก็จะไปดูอีก
<laughs>
ไม่ได้แล้วเสียเวลาตามานอนคิดแล้วเอาไม่ได้เรื่องเลยแต่นี่ตา
อืม
ตอนดูตาจะไปเปิดวิทยุรถดูไอ้ ไอ้อะไรอ่ะ ไอ้ช่องไอ้สถานีวิทยุประเทศไทยหรืออะไรเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่มันพยากรณ์อากาศนะ
อืม
มันจะมีฝนมีหนาวอ่ะดูแค่นี้แหละ
เอาละเดี๋ยวผมจะถามคุณตานะอันนี้เป็นคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์มานะ
ครับผม ว่ามา
เดี๋ยวรอดูได้ FC ว่าแกจะตอบว่าอะไรผมไม่ได้เตรียมอะไรกับแกเลยนะ
ผมก็ไม่รู้
ครับผม เขาคอมเมนต์ว่าเลี้ยงหมูอะเลี้ยงให้จนง่ายกว่าเลี้ยงให้รวยตาตอบสักหน่อยครับว่าเป็นยังไงในมุมมองตาครับ
ไอ้ทุกคนน่ะ
อืม
ถ้าเรารู้ว่าจนเราจะเลี้ยงไปทำไม
ครับ
แต่เนี่ยไอ้ที่ความจนนี่คือเราโง่
อืม
เราไม่ฉลาดเราไม่พลิกแพลง
อืม
เหมือนสมมติถ้า เราทำอะไรให้แกก็จูงจมูกอะนะ
อืม
มันก็ไม่สำเร็จสักอย่างหรอกมันต้องคิดเองทำเอง
ครับผม
วัตถุดิบก็มีขายทั่วไป
อืม
ก็อย่างฉันไอตาก็แนะนำว่า หนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อไออาหารเขา
อืม
เพราะอาหารเขาเราก็ดูข้างถุงอ่ะก็จะเขียนมีข้าวโพดมีกากถั่วเหลืองมีปลาป่นมีกระถินมีอะไรเราไม่ต้องไปสนใจอ่ะเรามาประยุกต์ใช้หน่อยๆ
อืม อืม
เราที่มันหาง่าย
อืม
ก็เนี่ยดูเหมือนอย่างเช่นตาเลี้ยงหมูอ่ะ
ครับ
ถ้าหมูมันไม่อิ่ม มันไม่สมบูรณ์มันจะนอนอย่างนี้ไหมเนี่ย
อืม
และทุกคน บางทีก็ชอบคอมเมนต์มาว่าผมตายวางยาหมูก่อนแล้วก็ถ่ายคลิป
<laughs>
<laughs> ก็ดูนี่ดู
หมูมันอารมณ์ดีกินอิ่มนอนสบาย
อากาศมันก็ดีเหมือนคนอ่ะ
อืม
เด็กน้อยอ่ะ
ครับ
ถ้ามันไม่อิ่มมันหิวมันก็งอแงอ่ะ
อืม
ถ้ามันอิ่มสบายอ่ะ
ครับผม
และนี่แต่ถามว่า มันดีพอยัง
อืมยัง
เพราะอะไรคือทุนเราน้อย
ครับ
เรากำลังสะสมถ้าผมตามีทุนพร้อมอ่ะ หนึ่งนมขาดไม่ได้
อืม
และก็ปลาป่นก็ให้ มันเต็มสูตรอ่ะ
ครับ
อันนี้หมูตั้งเยอะนี่ให้แค่2ถ้วยเองกระสอบหนึ่งได้ตั้งเดือนหนึ่ง
ครับผม
มันประหยัดไป
คือประหยัดเยอะเกิน
ประหยัดเยอะเกินแต่ถ้าแม่หมูไม่มีปัญหาแต่หมูเนื้อเนี่ย
อ่า ครับผม ครับ
แต่นี่ถามว่าเอ้าแล้วทำไมตาไม่เร่งให้มันโต ตาเห็นหมูมันกำลังถูกเนาะ
อืม
ตาก็เลยให้กินหน่อยๆก่อนเดี๋ยวเวลาหมูมีราคาเราพอหมูเราได้โครงสร้างแล้วอ่ะ
ครับ อืม
เราอัดอาหารเดือนเดียวก็30 โล
เห็นแกบ้านๆวันนี้แต่แกวางแผนในการเลี้ยงเยอะนะ
สอง คนที่ถามเมื่อกี้ว่าจะเลี้ยงหมูให้รวยเลี้ยงให้จน
อืม
ถ้าเรามีที่สัก 4-5 ไร่อ่ะหรือ 2-3 ไร่อ่ะ ทำได้เลยมันไม่จนหรอกมันอยู่ที่เราขยัน
ครับ
จากตาไม่มีอะไรเลยตอนแรก ตาเลี้ยงวัวก็จริง
อืม
มีวัวแหละแต่วัวไม่ได้ขายตาเลี้ยงหมู2แม่
อืม
เนี่ยพูดถึงตาเปรียบให้คนไม่มี ทำงานรับจ้างก็ทำไปอย่าหยุด
อืม
แต่จับมา2 ตัวมันกินวันหนึ่งประมาณ40 บาทแค่นั้นแหละ
ครับ
แล้วเสียเวลา1 ปี
ครับ
มันเป็นแม่หมูใหญ่อย่างนี้เลยอันนี้ลูกที่ตาผสมมา
อืม ครับผม
พอดีแม่ใหญ่2 แม่มันออกมา20 ตัว
อืม
ขายไปเลย
ครับ
10เก็บทำแม่พัน10เนี่ยตาก็ทำอย่างนั้นแหละพอปี2ไอ้ลูกที่เก็บ10 ตัวน่ะ มันเป็นแม่พันธุ์แล้ว
ครับ
10 ตัวมันออกมาเป็นร้อย
ครับผม
ออกเป็นร้อยขายตั้ง50จี
อืม
ก็เก็บไว้50เอาขุน50แต่ตัวละ6,000น่ะ ก็ได้
อืม
300,000มีกองทุนแล้วไม่จนแล้ว
ครับผม
อ๋อนี่ตาก็อยู่ได้ก็ขายหมูนี่แหละเอาไม่มีอันนั้นกินตาก็ขายธรรมดาตาลูกเขาไม่ให้เลี้ยงหรอก
อืม
เขาว่าหมูมันกินเยอะ
อ่า
ถ้าไม่เจอในตัวเองพ่อสอบหนึ่ง800 พบาทไอ้หมูอ่อน
แพงมากอาหารหมู
และไอ้ตัวเล็กก็700 600
ครับ
เรามาทำแบบเราอ่ะ
อืม
จ่าย800ก็เหลือ300 จ่าย700ก็เหลือ 250 อัดและบางคน
ครับ อยู่ได้เลย
ถ้าตาพูดไม่จบ มันแข็งใจอ่ะ ทำไง800เหลือ150อ้าวก็รำโลละ10 บาทเนาะ
อืม
20 โลก็200เนาะไอ้เหลือ100อ่ะ ใส่ไปสิ นมผงกากถั่วเหลืองข้าวโพด
อืม
ปลาป่น
อืม
ที่ขาดไม่ได้ พอเลี้ยงหมูเนี่ยหมูตาที่มันโตไม่ป่วยอ่ะไอ้ต้มตาให้กินไอ้กินดีมีชัยตลอดนี่แหละ
ครับ
สองขี้ก็ไม่เหม็น
อืม
ก็ดูใครมาคล้องหมูตาทีไรก็บอกเลี้ยงหมูยังไงไม่เหม็น
ครับ
บางคนก็บอกเลี้ยงกระดินไม่เหม็นหรอกมันไม่เกี่ยว
ครับผม
วิ่งดินเยี่ยวเยี่ยวมันก็เหม็น
คุณตาถ้ามีโอกาสนะ รบกวนคุณตาพาไปดูวัวที่ไปปล่อยหน่อยเด้อ
ได้
ครับผม นี่
ก็มัน
ถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวให้คุณตาพาไปดู
พอดี ที่คนในเมืองเขามาซื้อไว้
อ๋อ
เขาก่อรั้วไว้อย่างดีแล้ว
โอ้โหได้ที่ปล่อยวัว อืม
เขาเอาให้ไปแต่หน้าฝนน่ะ
ครับ
ตากลัวไอ้หน้าฝนตาไม่ได้อยู่ใกล้ชิด
อ๋อ
ก็กลัวมันไปพันไปเกาะอะไรมันตากฝนน่ะนะ
ครับ
ไอ้หน้านี้ถึงว่ามันตากก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกมาเย็นเขาก็ดู
อืม อ๋อ แปลว่าลูกชายมาทุกเย็นเลย
เอาก็บ้านเขาอยู่นน
อ๋อ เดี๋ยวนี้เขามาอยู่กับแฟนแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค
ได้หลานแล้วมันนอนอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ขนาดนี้ก็ได้100 โลแล้วเนี่ย
ครับผม
แต่นี่ที่จริงแล้วอ่ะหมูตอนจะหยุดนมอ่ะ
อืม
อย่าพึ่งไปหยุดเล็กเกินมันต้องได้ <coughs> ไม่ยานมจากแม่แล้วอ่ะเราต้องให้นมมันกินจน3 เดือน
ครับ
ถึงจะอีก1 เดือนลดก็ไม่เป็นไรไอ้แม่นี้เขาได้กินนมมา
อืม
3-4 เดือน
ครับ
กินนมผงไอ้นมผสมอาหารอ่ะ
ครับ
และพอเราหมดนมปุ๊บ เขาโครงสร้างใหญ่แล้วเขาไม่ต้องกินนมก็โต
อืม ครับผม
นี่ ขณะนี้ก็ได้เป็น100 โลแล้วเนี่ย
ครับ
แกนี้ยังไม่ได้ก็80-90แล้วเนี่ย
คุณตาประมาณนี้ครับ
ครับผม
นี่คุณตาตอบเป็นไงครับ FC นี่สุดยอดเลย ผมไม่ได้เตรียมอะไรแกสักนิดเลยนะ
เอ้า ก็มาดูได้เลยนี่ใคร นี่ ใครจะ คิดอะไรไม่ออกอ่ะ
ตาเอาอย่างนี้เราสองคน
เออ
เราคุยกันเรา4-5 ปีแล้วรู้จักกันเนี่ย
เออ
ผมกับตานะไม่ว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับผมจนมาถึงปัจจุบันนะ
เอา
ไม่เคยเตรียมกันเลยนะครับผมในการถ่ายคลิปนะครับ
จะไปเตรียมทำไม
อืม
ก็เราไม่ได้ไปนี่หนึ่งขอโทษ ตาก็ไม่ได้ไปบังคับว่า
อืมอืม
ไอ้ ต้องเชื่อตา
อืม
ก็เหมือนบางคนถามว่าไอ้ FC ที่ว่าจะเลี้ยงให้รวยหรือเลี้ยงให้จน
อืม
ถ้าเราไม่พลิกแพลง ให้ก็สนตะพายเหมือนวัวเหมือนควายก็แล้วแต่ท่านนะ
พูดได้คมมาก
อ้าวก็เรื่องจริงอ่ะ
ครับ
มันต้องคิดเองทำเองอ่ะเนาะ
ครับผม ขอบคุณคุณตามากเลยครับ
ครับผม
ขอบคุณ FC ด้วยครับ